กลับมากันแล้วนะคะ ตอนเมื่อสักครู่นี้ก็ <coughs> เอาลูกตาไปให้หญิงสาวที่อยู่ในห้องนี้นะคะ แล้วเราก็สับสวิตช์กันแล้ว ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ไม่เป็นไร ไปกันต่อเลย ถึงห้องนี้แล้ว ฮะ ทำไมฉันกลับมาที่เดิมอ่ะ ทำไมอ่ะ ฮะ ใครอ่ะ Who are you? Hmm.
ไหนแป้งล่ะ
Are you keeping from going? อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ช่างมัน
แป้งนี้เป็นการหาทุกวันอะเนาะใช้แล้วมันก็ไม่เก็บอะนะ ร้องไห้
อ้าว
ร้องไห้เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
อีเบะอีเบะใหญ่เลยเด้
ทำไมอ่ะ Hey, why did you come with me? Why? Why did you come with me? Why? Why? อ้าว ทำไมเธอตามฉันมาทำไมอ่ะ อยากกลับบ้านหรือเปล่า เธออยากออกไปจากที่นี่ไหม ฉันเห็น ตามฉันมา เอ่อ เอ่อ ช่างมัน
พี่ขวัญเราไม่มีบ้านริมแล้ว ไม่มีบ้านริมทะเลแล้วนะ
ทำไมอ่ะ ลบออกเหรอ ไม่ชอบอ่ะหรือว่าอะไร
อะไรลูก
แล้วเธอก็ตามฉันมาตลอดทาง นะ เธอก็ตามฉันมาตลอดนะคะ เริ่มเล่นกันต่อ
อ๋อแน่แน่แน่อ๋อแน่อ๋อเหรอเออเออเออ แล้วคนจะเอาหวีอ่ะ
ว้าอ้าว อะไรอ่ะ ฮึ ฮึ นี่มัน อืม ฉัน ฉันอยู่ในร่างของผู้หญิงคนนี้เหรอ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เราสามารถบังคับไอ้ตัวนี้ What the fucking naked อ๋อ มันต้องไปข้างล่างทางเดียวแล้วล่ะค่ะ อุ้ย ใครอ่ะ พ่อเหรอ พ่อ เฮ้ย Stay still want you พ่อ No shall we breaking ฮะ พ่อจะทำอะไร ไม่ฮะ ไม่ ฉันพูดไม่ได้ ไม่นะ ซูมเทซูมเทเทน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 แพม
ไหนแม่ล่ะแม่ เรียกแม่ที่แม่
โอ้ โอ้
แม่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 
เล่นได้ยัง เล่นได้แล้วเนาะ เออเซฟก่อน
แม่
อ้าว not moving at all ไม่ขยับเลย สักนิด ขอจัดกล้องดีๆก่อนนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่า ต้องทำ เอาเก็บแล้วเหรอ อ๋อ อืม เก็บของทุกอย่างให้เรียบร้อย อุ้ย น้องมันจะโมโหมากนะ ช่วยเขาเถอะ